แสงดวงอาทิตย์ส่องจ้าเลยว่ะ อืม เออ เอาไป เอาเข้าไป เอาให้หนำใจเลย เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออไปเลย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  ขอเสนอ เรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ จะตั้งชื่อว่าอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะ กดไลค์กด subscribe นะ ณบ้าน ไม่ใช่สิณป่า ที่ไกลแสนไกลออกไป ยังมีต้นไม้ที่หลากหลาย เต็มไปด้วยต้นไม้ถูกแล้วนี่หว่าเออ ถูกแล้วอาจารย์ณท้องเลไพศาล ไกลมาก ก็มีคนขึ้นมา ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว นี่เพื่อนฉันได้โทรศัพท์ใหม่ด้วยละนี่ฉันกำลังเล่นอยู่พอดีเลยว้าวมันมาก ว้าวว้าวว้าวมันมันมันโอ้มันมากสุดๆเลยเกมนี้มันมากฉันชอบ มันชื่อเกมนะไม่ครับใช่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 ไม่ครับตอนนี้มันอัปเดตเป็นภาคอะไรนะสิบห้าจุดสี่มั้งน่าจะใช่นะมันมีไข่ม้าด้วยละว้าว ว้าวดีใจจังเว้ยเย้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  ไม่ใช่โทรศัพท์ให้ไหมอ่ะให้ให้ใหม่ครับให้ใหม่ให้ใหม่ให้ใหม่เข้าใจไหมเพื่อน ให้ใหม่อ่ะให้ใหม่โทษทีนะฉันพูดไม่ชัดเองอ่ะ อืมดีใจมากว่าฉันจะได้ดีใจอ่ะดีใจ รักแม่ฉันสุดๆเลย หืมไปชื่อแม่แก ไปเลย นะครับ เย้รักเลยรักเลยรักเลย แม่ได้ไหมครับนะ เย้สุดสุดสุดกระดิ่งแมวไม่ดิ่งหรอกนะ เย้ฉันรัก โทรศัพท์เครื่องนี้ ฉันไม่รู้จะรักแม่หรือเปล่านะ ว้าวสุดยอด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 มากใช่ไหมเพื่อนอย่าคุยนานเยอะอย่าคุย <laughs> แกอยากอวดดีนะฉันจะมาขโมยโทรศัพท์ <laughs> รู้สึกว่าโทรศัพท์แกก็มือมันมีเยอะดีนะฉันขอเอาไปหมดนี่เลยละกันละ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ ฉันอยากได้มานานแล้ว โทรศัพท์นี่ ต้องเป็นของฉัน คนเดียว อืมเกมอืม ว้าว สามารถโทรศัพท์รุ่นนี้มันเจ๋งจริงสามารถไปติด โอ้เกมไหมครับโอ้โห มันมากเลย ในสุด ฉันก็ได้มันมา เฮ้ฉันได้มันมาแล้วมันมากเกมไหมครับ ฉันชอบมัน ฉันอยากเล่นเกมไหมครับขอบคุณที่แกอยากอวดดีนะ แต่ฉันก็ได้มา ถ้าดูในคลิปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับถ้าดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าไปทำตามในเรื่องละเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ห้ามอวด ทรัพย์สินที่มีค่าเยอะนะครับ ด้วยจะอวดเลยแต่คนนะ ไปกันไปก่อน และคนที่อยากได้อย่าไปขโมยอย่าไปขโมย เดี๋ยวมันบาปนะครับนี่ หวังว่าจะมีคนดูเยอะ